สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หยกพังงานะคะ จบลงไปแล้ววันนี้กับแคมเปญแบบว่าสุดมันของบอสนะคะ ขึ้นขึ้นกระปุกเขาเรียกว่าขึ้นกระปุกน้ำพริก ก็คือจะได้เป็นโลโก้น้ำพริกคู่กับบอสนะคะดุเดือดดูเด็ดเผ็ดมันมากกับแคมเปญนี้
ยังไงความสวยช่วยได้ไหมวันนี้
โอ้ยวันนี้ความสวยก็ช่วยได้เยอะ แล้วก็ความความแบบความด่าความวีนก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันเพราะว่าพี่ๆอยากเห็นหยกด่า พี่ๆอยากเห็นหยกวีนอ่ะหยกวันนี้ก็วีนให้แล้ว
เออ
วันนี้ก็ด่าให้แล้ว แล้วก็วันนี้ตีลังกาให้ก็แล้วด้วยนะคะถึงได้
มีตีลังกาด้วยเหรอ
ใช่ถึงได้ยอดขายมาขอบคุณมากๆจริง
เออเห็นเห็นนอรี่ตีลังกาโอ้โหพี่เห็นตีลังกา
ๆค่ะ โอ้โห นอรี่ตีลังกาแบบหนูหนูแค่ม้วนหน้าตีลังกาเบาๆ หนูแค่ม้วนหน้าเบาๆ นอรี่ก็คือยกขาเลยแบบนั้นก็คือไม่ได้หนูใส่กระโปรงแคบมาก ยกแบบนอรี่ไม่ได้
เป็นกำลังใจให้แล้วที่ป๊อปเป็นไงบ้าง
T-Pop วันนี้นะคะ เข้ารอบ สี่สิบ คนแล้วนะคะ อย่าลืมช่วยโหวตหยกด้วยนะคะ หยกพังงา ที สิบ